คุณรู้ไหมว่าการเมืองไทยกำลังพลิกผันครั้งใหญ่ การย้ายพรรคของเหล่าผู้แทนราษฎรชื่อดังอย่างศิลปอาชาและอนุชาสะสมทรัพย์ที่กำลังมุ่งหน้าสู่พรรคภูมิใจไทยพร้อมด้วยกลุ่มเลือดสุพรรณบุรีทั้งหมดจากพรรคชาติไทยพัฒนานี่คือข่าวด่วนที่ทำให้แฟนการเมืองต้องตื่นเต้นและตั้งคำถามถึงอนาคตของพรรคเล็กๆในเวทีการเมืองบ้านเราถ้าคุณอยากรู้เบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้ที่อาจเปลี่ยนสมดุลอำนาจลองอ่านต่อดูสิครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานายอนุชาสะสมทรัพย์ซึ่งเป็นสมาชิกรัฐสภาจังหวัดนครปฐมรองหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาและเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์มติชนอย่างละเอียดเกี่ยวกับแผนการย้ายขบวนจากพรรคชาติไทยพัฒนาไปสังกัดพรรคภูมิใจไทยเขาอธิบายว่าการหารือเรื่องนี้เกิดขึ้นมานานพอสมควรโดยเริ่มต้นจากการสนทนาภายในพรรคชาติไทยพัฒนาเองเกี่ยวกับทิศทางทางการเมืองในอนาคตของพรรคเพราะในมุมมองของเขาการเมืองไทยที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วพรรคขนาดเล็กอย่างของพรรค วกเขาอาจจะอยู่รอดได้ยากโดยเฉพาะเมื่อต้องเผชิญกับความท้าทายจากระบบเลือกตั้งและกฎหมายที่เอื้อต่อพรรคใหญ่กว่าถ้าพรรคเล็กแยกกันยืนจะทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนได้จำกัดมากเมื่อเทียบกับการรวมพลังกับพรรคใหญ่ที่สามารถผลักดันนโยบายได้กว้างขวางและมีทรัพยากรมากกว่าเช่นการผลักดันงบประมาณหรือกฎหมายที่เป็นประโยชน์ต่อท้องถิ่น ในช่วงแรกของการคุยกันยังไม่มีข้อสรุปแน่นอนว่าจะไปพรรคไหนแต่สุดท้ายทุกคนก็มารวมใจกันเลือกพรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะสำหรับนายอนุชาและทีมงาน เขามองว่าพรรคนี้เหมาะสมที่สุดกับประชาชนในจังหวัดนครปฐมด้วยนโยบายที่เน้นการพัฒนาท้องถิ่นและสาธารณสุขซึ่งสอดคล้องกับประสบการณ์ของเขาเองเมื่อรวมกับนายวราวุฒิศิลปอาชาหรือที่รู้จักกันในนามท็อปรัฐมนตรีชื่อดังพวกเขาทั้งคู่เห็นด้วยกันหมดว่าจะไปด้วยกันไม่ทิ้งกันโดยอ้างถึงเลือดสุพรรณบุรีที่ผูกพันกันแน่นแฟ้นซึ่งตอนนั้นรัฐมนตรีท็อปเองก็เห็นตรงกับกลุ่มนครปฐมพอดี จึงนำไปสู่การตัดสินใจร่วมกันว่าจะเข้าร่วมพรรคภูมิใจไทยและได้มีการเจรจากับระดับผู้นำสูงสุดของพรรคแล้วเกี่ยวกับวิสัยทัศน์และวิธีการรวมกลุ่มเพื่อให้มีคำอธิบายชัดเจนแก่ประชาชนว่าทำไมถึงเลือกพรรคนี้ซึ่งผลลัพธ์ออกมาดีเยี่ยมสร้างความมั่นใจให้ทุกฝ่าย และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่พลาดไปในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการที่สำนักงานพรรคภูมิใจไทยโดยตามธรรมเนียมของพรรคพวกเขาจะเป็นผู้แถลงข่าวเองเพื่อให้ดูสุภาพและเป็นมืออาชีพแต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือเบื้องหลังการตัดสินใจของนายอนุชาซึ่งเล่นการเมืองมามากกว่า สามสิบ ปีเขายอมรับอย่างถ่อมตนว่าต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวนครปฐมทุกคนที่ให้โอกาสเขาได้รับเลือกตั้งมาอย่างยาวนานตลอดช่วงเวลานั้นเขาได้เห็นอะไรมากมายรวมถึงตัวอย่างจากบิดาของเขาเองอย่างนายชัยยศสมทรัพย์ที่เคยเป็นหัวหน้าพรรค เขาหน้าในอดีตสมัยนั้นเมื่อพรรคเล็กไม่สามารถขับเคลื่อนประโยชน์ให้ชาวจังหวัดนครปฐมได้เต็มที่พวกเขาก็เลือกที่จะรวมตัวกับพรรคใหญ่ตามกฎหมายพรรคการเมืองในยุคนั้นซึ่งช่วยให้มีอิทธิพลมากขึ้นเช่นการผลักดันโครงการสาธารณสุขท้องถิ่นที่เคยทำสำเร็จ นายอนุชาย้ำชัดว่าตัวเขาเองไม่ได้เป็นคนย้ายพรรคบ่อยๆหรือเล่นแบบไม่แน่นอนถ้าอยู่กับใครก็จริงใจและรักษาสัญญาเสมอย้อนกลับไปตอนย้ายมาอยู่พรรคชาติไทยพัฒนาก็เพราะเขาเลือกเส้นทางสายกลางไม่ชอบการเมืองแบบขัดแย้งหรือแบ่งฝ่ายรุนแรงแต่ชอบทำงานเพื่อประชาชนแบบสงบสุขมาถึงวันนี้พวกเขาจึงตัดสินใจจับมือกันทั้งกลุ่มจากพรรคชาติไทยพัฒนาไม่ว่าจะจากนครปฐมสุพรรณบุรีหรือร้อยเอ็ดรวมถึงสมาชิกรัฐสภาทั้งสิบคนพวกเขามั่นใจว่าตัวเองเป็นนักการเมืองคุณภาพมีความสามารถและประสบการณ์โดยเฉพาะนายวราวุฒิที่อยู่กระทรวง ไหนก็ได้รับการยอมรับแม้อายุจะยังน้อยแต่ด้วยผลงานที่โดดเด่นเช่นการจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ผ่านมาทำให้ทุกคนเห็นว่าพวกเขาสมควรอยู่ด้วยกัน หลังจากนี้เมื่อตัดสินใจไปพรรคภูมิใจไทยแล้วพวกเขาจะทุ่มเททำให้พรรคนี้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นกลายเป็นพรรคใหญ่ที่แท้จริงเพราะนี่คือหน้าที่ของนักการเมืองที่ดีในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนายอนุชาได้มอบหมายให้นายพานุวัฒน์สะสมทรัพย์ซึ่งเป็นหลานชายของเขาไปร่วมงานแทนเพราะตัวเองมีภารกิจเร่งด่วนที่ต้องดูแล แต่ตรงนี้แหละที่อาจจุดประกายความขัดแย้งการย้ายพรรคแบบนี้ในไทยมักถูกมองว่าเป็นการทรยศต่อฐานเสียงเดิมหรือเป็นกลยุทธ์ฉลาดเพื่อความอยู่รอดคุณคิดว่าพรรคเล็กควรรวมกันเพื่ออำนาจมากขึ้นหรือรักษาความเป็นอิสระเพื่อเอกลักษณ์ของตัวเองดีกว่า ลองแชร์ความเห็นในคอมเมนต์ดูนะครับว่าคุณเห็นด้วยกับการตัดสินใจของกลุ่มนี้หรือไม่และทำไมถึงเป็นแบบนั้นมาร่วมถกเถียงกันเถอะเพื่อให้เราเข้าใจการเมืองไทยลึกซึ้งยิ่งขึ้น